ครับ วันนี้ก็จะมาแก้ไขระบบเสียงใหม่ครับ ยังไม่พอใจ แล้วก็ processor ก็อยู่ตรงนี้ ทีนี้ลำโพงก็อยู่ตรงนู้น ฝั่งนู้นครับลำโพงก็อยู่ข้างล่าง mix ก็อยู่นี้ใช้ ยู เอส บี ก็เสียบไม่ถึง ตอนนี้เราจะมาใช้ระบบ แลนที่มันมีให้มานะครับ ใช้ ดี บี มาควบคุม สี่ออกแปด เอ็กซ์ ซี เอ สี่แปด ครับ สายแลนตัวนี้ แลนตัวนี้ก็คือมีอินเทอร์เน็ต แต่ผมจะใช้วงแลนที่เขาให้มาวงแลนที่อยู่ในตัวเครื่อง เดี๋ยวผมค้นหา ค้นหาแลนที่มันอยู่ในตัวเครื่อง ว่า <coughs> จูนไง อันนี้ก็คือด้านหลังมัน เอ่อ อะไรเนี่ย อ่า โอเค ที พี อะไรเนี่ย ที ซี พี ไอ พี ครับ อืม อันนี้ใช้ระบบไร้สาย ไม่ใช้ระบบ ได้ใช้ระบบ ยู เอส บี ฉันเปิดเครื่องก่อนนะครับ โอเค อ่ะ รอมันโหลดก่อน แล้วดู ไอ พี กัน ไอ พี มันอะไร เราจะได้ไปใส่เกาะวงแลน Wi-Fi เราเตอร์ที่นู่น เอ็กซ์ ซี เอ รุ่นนี้ อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ตรงนี้ได้ แต่มันต้องซื้อกล่องแปลงอีก น่าจะชุดหนึ่ง แปลงรับ System ไปที่ ไอ พี มัน เจอแล้ว อันนี้เกตเวย์ทาง โอเค ไอ พี นี้ อ๋อ โอ้ ไอ พี หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ โอเค ถ่ายรูปไว้ นี่ครับทางลง เดี๋ยวมาหาในโน้ตบุ๊กกัน ไอ พี ครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบ ใช่ครับ เพราะว่าข้างบนกับนู้นสายไม่ ผมไม่ไหวครับ สายมันไกลเกิน เดี๋ยวใช้ใช้วงแลนเดียวกับเราเตอร์ที่เขามีให้ครับ ในห้องนี้ อันนี้จูนแบบที่เราจะต้องมาจูนมอนิเตอร์ มาแก้เรื่อง phase มาทำอะไรใหม่ครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง เนี่ยครับ ผมใช้เราเตอร์ ที พี Deco อันนี้วงแลนเดียวกัน อันนี้เราอยู่กับคนหล่อ ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า stop เพลงก่อนนะแป๊บนึง
พี่ทำอะไรเนี่ย
อ่า อันนี้ถ่ายวิดีโอไว้ครับ ดูวงแลนก่อนแป๊บนึง อ่า โอเค มาแล้วครับ Deco Deco นี่นะครับ โปรแกรมเขา เดี๋ยวให้น้องโฟกใส่ ไอ พี อ่า น้องโฟกพิมพ์ตรงนี้ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสอง
เอ้า
นี่นี่ชุดนี้ หนึ่งเก้าสอง
ก็เมื่อกี้ไง ลบก่อนนะ
น่าใส่เลย หนึ่งเก้าสอง ชุดนี้
ลบเลยนะ
อืม หนึ่งหกแปด หนึ่ง ตรงนี้ใส่เป็นเลขสิบ
นี่นะ
ครับ โอเค แป๊บหนึ่งครับ มาดูกัน ไอ พี มันเด้งขึ้นไหม อืม มาแล้ว อ่า โอเค ใช้ได้ อันนี้ผมทำซีนไว้สมัยก่อน สมัยก่อนทำซีนไว้ ทีนี้ก็เหลือแค่จูนเสียงมันก็กดได้ปกติครับ ใช่ A B C D E ตามนี้เลยครับ ที่ทำไว้ อันนี้มอนิเตอร์ หนึ่งสอง บวกนี่ กับเฟสขาออก ถือว่าใช้ปกติครับ